สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวกึ่มใจสว่างอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวกึ่มก็มีโอกาสไกลมาทางน้องอุทัยไกลมาทางบ้านน้องอุทัยก็เลยมาอัปเดตมาแวม ให้เบิ่งเนาะป้อพี่น้องเอ้ยสีเฮือนมันก็ทาเรียบร้อยแล้ว ติดกะโหลกระเบื้องทาสีเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะงามอหลีผู้ บ่ได้มาซอสมือกันแล้วไปอีกแล้วโอ้ไม่เฒ่ากว่าหนังจังเฮือนผู้ อือหือ
สบายดีเด้อไปเนาะ
งามอหลีเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบ่ตะวันเด้อ
สบายดี
มันฮ้อนบ่ตะวันได้ก็ใส่แมสเด้อขอโทษหลายๆแม่นบันไดเฮือนติด
เนาะมาวันนี้บันไดเป็นแล้วเลยเนาะ ป้างามแห้งดีว่าบันไดใหญ่ครับเนาะบ่เวียง
กะโหล
แม่น
คักคักคัก
เออตะ โอเคแท้
โอ้
กะลอกกะเลี่ยแทบบ่เวียงอันนี้งามดีดอเนาะ
แล้วเรียบร้อย เนาะ โดย
คักคักคักอันนี้แข่งนะบ่สร้าง
งามนี่ก็แล้ว
ส
เฮ็ดแล้วโดนนะบ่นี่
สบายดีเด้อบ่เวียงเด้อ
สบายดีเด้อจ้างเด้อโดย
สบายดีสร้างเฮ็ดหาเฮ็ดแล้วบ่
สบายดีทีมงานเฮาเนาะ
หากันแล้ว
อ๋อ
ขึ้นได้แล้ว
โดย
เหยียบได้บ่นี่
ได้
ได้อยู่จ้ะ
ขออนุญาตขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าลองเบิ่งดู
ขออนุญาตขึ้นเพื่อนน้องไทยก่อน
สาวกึมสิอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็โทรไปหาสาวกึมเมื่อคืนนี่เนาะ
ได้เดี๋ยวเนาะขออนุญาต
วานซืนนี่ว่า
พี่น้องเอ้ย
ให้สาวกึมมาขึ้นเฮือนใหม่น้ำเพิ่นเพิ่นว่า
แล้วเรียบร้อย คุณชมบ้านงามเพื่อนงามก่อนพี่น้องโอ้กะโล
วันที่หกเพิ่นว่า สาวกึมก็ได้
เรื่องงามแฮงเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้เพิ่นเนาะขึ้นเฮือนเพิ่น ยังบ่ได้มอบสิทานมอบมือมาผู้แรกพี่น้องเอ้ยมือขึ้นเฮือนผู้แรก
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเนาะห้องนอนห้องหยังเพิ่น
ก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อันนี้ก็สี
ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้น้องอุทัยเนาะเพียงเนาะ
สีทะเล
สีทะเลพี่น้องเนาะ
กะประมาณนี้เฮือนห้องนอนน้องอุทัย
มากบมากบประตอบประตู
งามบ่เวียง
สุดยอดเลยพี่น้องไอ้งาม
นะ
งามบ่จังหวะ
อะไรหรอ
งามเด้อแบบนี้เลยสีเฮือนข่อยได้
สีนี่เนาะอ๋อ
สีทะเลคือกันเฮือนข่อย
เจ้าใส่สีนี้บ่
แม่น
ห้องนอนน้องอุทัยเนาะพี่น้องโอ้กว้างคักเลย
มันมันสีเดียวกันเลยเฮือนเราเรียก
น่าอยู่เนาะ เอาเตียงเอาตู้ใส่กับพอดีบัดนี่เอาเตียงเอาตู้เข้ามาอยู่
สวยงามตาเนาะ
เอามาใส่กับพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
งามแฮงพี่น้องเดี๋ยว
อืม
อันนี้ก็ ประตูนี่ก็คือว่า
กลมกลืนกันดีกับสี
กะโหลกะสี
แม่ เรือนบ่เวียงก็ใส่สีนี่คือกัน
สีในเมืองเลยนี่
อ๋อ
ประตูน่ะ
บ่แม่นว่าเรียกว่าบ่ได้นำให้เพิ่นใส่สีนี่
บ่ บ่แบบว่า สงสัยแบบมักคล้ายๆกันว่าซั่นซะเนาะ
สีสแลกบ่บ่เอิ้นนี่
โดย
สีไอ้กระเบื้องปูเพิ่นกับสีอันฝาเฮือนเพิ่นนี่แบบกลมกลืนกันดีเนาะ
มันตัดกันมันตัดกันบ่ตะวัน
แม่นแน่
กลมกลืนกันดีเบิ่งแล้วมันแบบผ่านตาพี่น้องเลย
แบบสะอาด
อืม
สะอาดในตาเนาะ
อ๋อพี่น้องไอ้ติดกับเบอร์ลูกแก้วลูกแก้ว
แล้วแล้ว
แล้วเรียบร้อย
กะลอกกะโล
รอแต่ว่า
ว่าแต่ยังบ่ทันแล้วเนาะ
บานประตงประตูแล้วแล้วพี่น้อง
รอแต่ว่ามื้อขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ
แม่คือว่าที่ว่าเนาะ
เอ้ยดีใจนะเพิ่นเนาะแสดงความยินดีกับน้องอุทัย
วันที่หก
สิได้ขึ้นเฮือนใหม่นี่ไวๆนี่แหละเพิ่นกะ
แม่เพิ่นก็ได้เชิญทางงานเฮาอยู่
แม่ได้ที่เชิญทางทีมงานเฮามาคือกันพี่น้องเนาะที่เชิญคน
โทรหาสาวกึม ทาง Facebook อยู่ สาวกึมกะสิมาแสดงความยินดีนำเพิ่นเนาะ
คือว่าที่
กะเตรียมโตมาซอยเรือ
คือสิหลายเนาะ
มามอบเงินละให้เพิ่นทางผู้ใหญ่ใจดีมอบมา เฮาก็สิมามอบต่อ ก็ยินดีดีใจนะน้องอุทัยเนาะขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่า อ่าซอยเรือน้อง ผ่านมาก็เคยซื้อข้าวมาให้หนึ่งกระสอบ เงินอีกแล้วเห็นเนาะเงินให้น้องอุทัยซื้อขนม อ่าพี่น้องทางข้างเฮือนก็ประมาณนี้อันนี้บล็อกมันเหลือสิเฮ็ดทางข้างหมู่ทรง เป็นได้ได้สร้างอันอันเสาสามเสานี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดต่อเลยบ่นี่
ยังบ่ว่าแต่ว่า
บ่ได้ว่านั่นไหน
เพิ่นโจะไว้ก่อนบ่แม่เฒ่า
อ่าเนาะ
ยังบ่จัก
แม่น
อืม เฮาก็เว้าอยู่กับทางไอ้จอยที่เพิ่นเมื่อเมื่ออันอเมริกาวานซืนเพิ่นมาหาเฮาน่ะ โอ้ยเดี๋ยวสิอันเว้านำพี่น้องจากประเทศหายเพิ่นว่า เพื่อว่าเพิ่นอยากซอยมาเนาะ แต่ว่าก็คือสิยังอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสร้างเพิ่นก็ว่า
บ่ทันมีงบเพิ่น
เพราะว่าเฮาก็ไอ้จอยอยู่ว่าเป็นจังได๋จอยว่ะ ได้บ่ได้ก็ขอห้องน้ำให้น้องซะเด้อว่ะ บ่อยากให้น้องอุทัยแล่นเข้าป่ายามดึกยามดื่นมันบ่โอเค
เนาะ
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำก็เป็นทางอ้ายคือเก่าบ่สิได้เฮ็ดนี่หรือจังไดเนาะ
ก็อิงตามผู้นั่นแหละ
สมมุติว่างบเฮาเฮามาหากับเจ้าให้เฮ็ดก็ได้เนาะ
แม่น
ประมาณเท่าใดอ้ายขอถามคร่าวๆไว้ก่อนเนาะเพื่อว่าสิได้ไปแจ้งเพิ่น
ทางว่าเลยแหละพี่น้องใหญ่กันนะ
อันใดก็สาวกึ่ม
ห้องน้ำสมมุติว่าหั้นนะบ่ตะวัน
คือว่าสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรจังซี่เนาะ
อืม
ห้องน้ำก็สิประมาณนี้แหละส่วนหลาย
รวมอุปกรณ์อุปกรณ์จะว่าประมาณเท่าใด
ทางของสายพิมพ์บ่เท่าไหร่เลยจ้ะ
โยมันสองหมื่นห้าเลยเด้เด้
สองหมื่นห้าบ่สายพิมพ์
อืม ประมาณน่ะเด้อืม
อืม
ขอยว่ายันสามหมื่นเนาะ
ก็สิสามหมื่นไปแล้วเนาะ
แม่น
คันรวมเบิดทั้งอันนั้น
ทั้งอุปกรณ์ทั้งค่าสร้างที่โต๊ะให้ก็สามหมื่นไปแล้ว
ประมาณทั้งอุปกรณ์ทั้งค่าสร้างประมาณสามหมื่นเนาะสร้างเนาะ
โดย
เพราะว่าอันเพิ่นเมื่อเพิ่นมาไทยอันเพิ่นมอบเงินมื้อน่ะเนาะสามพันบาทให้น้องอุทัยนะ ก็มาเบิ่งความจำเป็นมีหยังขาดเหลือเพิ่นว่า เฮาก็ว่า ห้องน้ำและเนี่ยมันจำเป็น
แม่น
ขนาดมาขนาด YouTube ก็ยังบ่ได้เข้าห้องน้ำปลูกเข้าป่าปลูก
แม่น ก็คือเฮือนน้องอุทัยยังมีห้องน้ำเนาะ
ยังบ่มีได้บ่ตะวันเลย
ยังบ่มีห้องน้ำ
เนาะผู้ใหญ่ใจดีภาคส่วนใดกำลังเบิ่งคลิปอยู่ก็อยากช่วยเหลือน้องอุทัยก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ทางช่องสาวกึ่มใจสว่างเฮายินดีจะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย ช่องน้อยช่องใหญ่ก็เฮ็ดได้เบิด
อืมบันไดเพิ่นนี่ก็เอาสีอันนี้แบบ
ขอเพียงแต่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะเฮาก็ยินดีรับใช้แล้วก็เฮ็ด
งามเนาะสีลายดอกไม้ อื
ตามประสงค์เพิ่นต้องการแบบใดแบบใด
ม กลมกลืนกันดีเนาะพี่น้องเอ้ย
ขอเพียงแต่มีเงินมาให้เฮาเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เพิ่น เนาะ ก็คืออ่าทางช่องไอ้ คือมื้อนี้ก็ไปมอบปูนให้น้องอ้อมโตนนึงเนาะอยู่ทางบ้านโนนสันพู้นแหละฮากามานี่นะ แล้วก็มาถ่ายคลิปบ้านน้องน้องอุทัยต่อ
แดงอยู่แล้วบัดจาก
วันกี้นี่ก็ไปมอบอ่าอุปกรณ์ให้สาวพิมพ์ เฮ็ดห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิดอยู่ประมาณล้านปลายกีบวงกบบานประตู มอบให้สาวพิมพ์ให้เพิ่นเฮ็ดดำเนินการต่อให้มันแล้วเนาะเพราะว่า ยังบ่แล้วยังอ่าถ่าอุปกรณ์แล้วก็สร้างเพิ่นก็หยุดก่อนเพอปูนหมด ทางสาวกึ่มก็ไปซื้อปูนซื้อวงกบบานประตูให้เพิ่นมอบเพิ่นเมื่อกี้นี่ พาสาวพิมพ์ไปซื้ออยู่ในเมืองพูนขับรถเอารถเจ้าของไปใส่ กับทีมงานบอตะวันบอเวียงไปแบกขึ้นรถให้ก็ขอบใจทั้งภาคส่วนบอเวียงบอตะวันเนาะที่ว่าแนวแบกหามซ้ำล้อเขาก็เฮ็ดบ่ได้สาวกึ่มก็หนักเนาะ ไปผู้หญิงแน่เขาไปย่อก็คือสิบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยก็เลย หาทางอ่าบอตะวันบอเวียงเขาไปซอย ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่เด้อ่ะ ฝ้าบานประตูอิหยังก็ยังบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่ว่าช่องหลายๆช่องเข้ามาซอยเหลือแต่ว่าก็ยังขาดอยู่เพิ่นน่ะสร้างว่าห้องน้ำนี่ก็สิ่งสำคัญเนาะ ห้องน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยคือเฮาต้องใช้ห้องน้ำเด้พี่น้องเอ้ย อย่างอื่นน่ะก็คือโอเคบ่มีก็บ่เป็นหยัง ห้องน้ำนี่คือสิ่งจำเป็นสำหรับสาวกึ่มคิดว่า ไปห้องน้ำนี่คือน้องอุทัยเป็นผู้แสบผู้สาวเนาะอายุก็สิบหกสิบเจ็ดปี สมมุติว่าปวดท้องถ่ายกลางคืนนี่นะพี่น้องสิแล่นไปอันป่านี่ก็คือสิบ่ไหวเนาะ ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าห้องน้ำเพราะว่าเฮือนก็อยู่ไกลผู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งใส่เบิ่งผู้ สะกึมใส่เบิ่งเด้อจากบริเวณหน้าบ้านปูนปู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 เข้าป่าเข้าป่าเพิ่นย่างมาเฮือนพี่เฮือนก็พี่ ค่อนข้างลำบากพี่น้องเอ้ยค่อนข้างลำบากถ้าเกิดว่า ผู้ใหญ่ใจดีเห็นเนาะหรืออยากซอยเหลือน้องอุทัย อยากให้ความเมตตาเพิ่นได้ให้เฮาเป็นสะพานบุญ มาสร้างห้องน้ำกะเฮากะยินดีรับเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึ่มก็มีบัญชีไทยเนาะสามารถรับโอนได้บ่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเนาะ เฮาก็ยินดีให้เพิ่น ฝากผ่านบัญชีสาวกึ่มเพื่อสาวกึ่มจะมาสร้างมาเฮ็ดให้น้องอุทัยเนาะ กะเฮากะคือเห็นนั่นแหละน้องอุทัยก็เป็นเด็กๆที่ว่า อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เป็นเด็กกตัญญูรู้คุณผู้หนึ่งได้พี่น้องเอ้ย สาวกึ่มพาเบิ่งรีวิวน้องเพื่อนน้องอุทัยเนาะพอน้องอุทัยนอนเพิ่นเฮือนพี่น้องเอ้ย น้องอุทัยเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่า หลายคนมาสัมภาษณ์เบิดมื้อก็บ่ติเพิ่นดอกเป็นธรรมดาเนาะ เว้าหลายเบิดมื้อก็เมื่อยเด้ขนาดสาวกึ่มขี่รถไปหาถ่ายคลิปก็ยังเมื่อยแล้ว อ่ะนี่ ทางนอกก็สีม่วง เย็นตาทางในก็สีฟ้า กลมกลืนกันเลยพี่น้องเว้ยสีกระเบื้องกับสี ขี้เถ้าสีขาวสีขี้เถ้าอะไรพี่น้อง โอ้งามอะไรพี่น้องเว้ยวันสิได้มาขึ้น เพื่อนนะเพิ่นนี่แหละวันที่หกนี่แหละแสดงความยินดีกับเพิ่น ดีใจเนาะหลายๆภาคส่วนก็มาช่วยกันช่วยเหลือกัน ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องน้อยก็ดี ช่วยเหลือมีความหักความสามัคคีกันมันก็แล้วไว้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยากทำบุญร่วมกันช่วยเหลือกัน น้องอุทัยก็น่าหักมื้อนั้นก็พาเพิ่นมาหลิ้นได้ พาผู้ใหญ่มาหลิ้นนำเพิ่นเขาก็โอ้ยจะได้เป็นลูกไผ่เด้เพิ่นว่า <laughs> สุดแล้วแต่วาสนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่น บุญหลายสายยาวก็คือว่าเลยเนาะคนดุมันขยันเพียรเพิ่นจะได้ไปอยู่นำ เพิ่นก็เป็นเด็กกตัญญูรู้คุณผู้หนึ่งช่วยแม่เฒ่าพ่อเฒ่า ขุดเหล็กขุดเหล็กขายทีแรกอะ ก่อนอาช่องลุงเฮิมสิมาเจออันนี้เซากึมนี้ข่าวมาเนาะ ไปขุดเหล็กซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอ่า พ่อแม่เพิ่นก็ถิ่มใจน้อยปะไปใจน้อยยินข่าวว่าซั่นแหละ สาวกึมก็มีโอกาสแชทกับอ้ายจ้อยเนาะที่เพิ่นกลับไปมื้อน่ะที่ว่าสาวกึมพาเพิ่นมามอบเงิน ไอ้จอยว่ากำลังเว้ากับน้องเพิ่นอยู่ว่าสิทักลมกับอันทางน้องเพิ่นอยู่อเมริกาเนาะทางเขาอันสาวดาสาวหยังนี่แหละชื่อเพิ่นเจ้ากึมก็บ่จื่อปานใดเพิ่นก็ช่วยเหลือทางประเทศลาวหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นแบบเป็นโครงการช่วยเหลือเด็กน้อยและผู้หญิงเนาะที่ว่าทุกข์ยากหรือว่าด้อยด้อยโอกาสเพิ่นก็ช่วยเหลือมาหลายเนาะเพิ่นก็อ่าเพิ่นก็อยากช่วยมาอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนสิอ่ารวบรวมคนลาวอยู่พุ่นที่ว่าอยากช่วยเหลือคนอ่าบ่มีคนที่ว่าขาดเขินเพิ่นก็สิรวมมาเพิ่นว่ากำลังสาวกึมก็หวังว่าสิได้ข่าวดีให้น้องอุทัยเนาะเพื่ออยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
เพิ่นสิให้ก็บ่เลือกเอาบ่แตะ
ให้เฮาได้เป็นสะพานบุญเนาะหลายๆอย่างก็ยังขาดเหลืออยู่ค่ะ ขาดอยู่บ่พออยู่พี่น้องเอ้ยก็ขอเชิญพี่น้องทุกคนผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตาหักสงสารน้องอุทัยก็อยากให้น้องอุทัยมีห้องน้ำใช้ก็ขอเชิญเด้อเฮาสิมาเฮ็ดร่วมกัน เป็นสะพานบุญร่วมกันกับพี่น้องทุกคนนั่นแหละน้องอุทัยเพิ่นก็เป็นเด็กดีผู้หนึ่งได้พี่น้องเอ้ยขนาดอาผู้ใหญ่เขามาหาเพิ่นก็ยังทุกคนก็ฮักน้องอุทัยฮักอหลีอีหลอเพิ่นว่า
พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เช้าก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยก็พักผ่อนเฮาก็บ่รบกวน
อืม โอ้
ก่อน
สร้างก็เฮ็ด
มาถ่าย
แบบ
รอบบ้านนี่แหละ
ฝีมือปานนี้เด้พี่น้องเพิ่นคอยทาสีเพิ่นคอยทาเทื่อละน้อยละน้อยเก็บเก็บงานเก็บหยังได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดลวดเลียดได้เพิ่น
พี่น้องเอ้ยไปคือขอลาพาจากอ่าลาพี่ลาน้องก่อนบัดนี้
พามาเบิ่งสร้างทาสีบันได สีบันไดกระเบื้องสีกะโหลนี่สะกึมมักเด้เพราะว่าสีมันคล้ายๆสีธรรมชาติและเวลาฝนตกหรือว่าขี้ตอกขี้ตมเฮาเหยียบขึ้นมันก็บ่เห็นเนาะบ่เห็นเปื้อนบ่เห็นอ่าว่าสกปรกปานใดเพราะมันกลมกลืนกันพี่น้อง <laughs> กลมกลืนแฮงอีหลีแบบคักพี่น้องเอ้ยโอ้อัปเดตเทื่อนให้เบิ่งซะบ่เห็นหน้าคนก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าน้องอุทัยเพิ่นพักผ่อนเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะสาวกึ่มไปถ่ายคลิปอยู่บ้านโนนสันเนาะมี เอฟ ซี แชทมาหาสาวกึ่มโทรมาหลายคนเนาะเพิ่นบอกว่ามีน้องอุทัยเห็นน้องอุทัยหันลิ้นโทรศัพท์และแชร์คลิปสาวกึ่มเลยมามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งทั้งสองน้องอุทัยได้เบิ่งแล้วบ่แม่นน้องอุทัยแชร์เนาะแต่เป็นหมู่ในเฟซแชร์และแท็กน้องอุทัยสาวกึ่มก็เลยอ่าบอกบอกทาง เอฟ ซี ว่าทุกคนว่าบ่แม่นน้องอุทัยเด้อเป็นคนอื่นแชร์และแท็กหาเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้เรื่องเพิ่นว่าสาวกึ่มก็โทรมาให้อ่าทางน้องพามีมาเบิ่งมาลบมามาลบคลิปเนาะลบคลิปลบแชร์อีหยังออกไปจาก Facebook เพิ่นนั่นแหละอันนี้สาวกึ่มก็มาแก้ข่าวแทนน้องอุทัยเนาะว่าน้องอุทัยเพิ่นบ่ได้แชร์บ่ได้หยังเพิ่นบ่ฮู้เรื่อง เกี่ยวกับคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ยันหมู่เพิ่นพุ่นนะ
แม่นยันหมู่หมู่แชร์และคลิปมาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดย
สบายดี
ยังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนะ
เฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยนั่งอยู่นี่แหละ
เมื่อยฮ้อนบ่
โดยฮ้อนก็ฮ้อนโพดมานี่นะ
อืมแม่นสี่สิบสององศามากี่นี่กะ
ว้าทุกมึงแน่หานอนเลย
สิสลบสไลด์
เออบ่สบายแล้ว
แม่เฒ่าก็ฮู้บ่ว่าอันมีคนแท็กมาหาเพิ่นน่ะคลิปน่ะ
เพิ่นก็เว้าอยู่บ่แม่นของเฮาเด้อแม่ว่ะ
หั้นแหละเราขับรถไปอยู่
เพิ่น
เอฟ ซี ก็เป็นห่วงเนาะหลายๆคนโทรมาหาเราว่า
ก็บ่เคยดอกบ่ได้ยังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนำหมู่พุ่นน่ะเฮ็ดใช่
เพิ่นว่าอันเพิ่นว่าอันเซากึมเฮ้ยน้องอุทัยคือมีคลิปแบบสั้นให้บอกน้องนี่เด้อยังบ่ฮู้ว่าสงสัยมีคนแท็กมั้งเขาอะ
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นดอกเพิ่นบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
เข้าไปเบิ่งแล้วแม่นอีหลีมีคนแท็กคลิปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็ลบไปแล้วแหละเซากึมก็เป็นห่วงก็ไม่ได้ถามไถ่มื้อนี้
โดย
มาอัปเดตเบิ่งให้เฮือนเพิ่นนำเฮือนงามสิขึ้นวันที่หกนี่บ่
โดย
จักโมงขึ้นน่ะ
เอาขึ้นก็หม้องหกโมงเจ็ดโมงนี่แหละเว้าสิไปถึงสายแท้บ่
หกโมง หกโมงเฮ็ดหยังแห่บ่หรือจั่งใด
ก็หกโมงแล้วก็แห่ขึ้นเฮือนนั่นแหละ
กินฮอดจักโมงฮอดเก้าโมงเขาว่าหาว่าเก้าโมงถาม
เออกินน่ะอันผูกแขนน่ะเก้าโมง
อืมแห่นั่น
แห่แต่หกโมงไปแล้วหาหกโมงเจ็ดโมงไปแล้วก็ธรรมดา
คือสิทันผูกแขนพู้นล่ะมันเช้าโพดแล้วก็สิเอาเงินมามอบให้เลยทางผู้ใหญ่ใจดีฝากมาจากไทยมื้อขึ้นเฮือน
โดย
มาให้น้องอุทัยว่าสิเว้านำเพิ่นเพิ่นคือสิเมื่อยเฮือนก็เลยย้าซะก็สิประมาณนี้แหละอะสิกลับก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
โดย โดย
โดยสบายดี
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮง
ก็สิประมาณนี้ สบายดีพ่อเฒ่ามาแต่ไส
นั่น มาเลยได้ผู้มือเลยได้บัดนี้
บ่สบาย
โอ้เซาไวๆเด้อ
เออมั่วบ่สบายทั้งคืน
โอเคโอเคอะเฮาก็สิเมื่อแหละเพราะว่าเฮามาเบิ่งซื่อๆมาแวะเล่นประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเฮือนให้ไอ้จอยเบิ่งเทื่อเพิ่นจะมีภาคส่วนได้ซอยเข้ามาก็เชิญเด้อพี่น้องเด้อก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสะกึมใจสว่างแหน่จ้าทุกคนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบ ขอความกรุณาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งโฆษณาให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกึมหน่อยเด้อทุกคนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี